ชาวราศีเมษนั้นนะคะ ตั้งแต่วันที่ 11 ตุลาคม 2566 จนถึง 4 พฤษภาคม 2568 ดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรอยู่ในภพวินาศ ราภะวินาศหมายถึงราภะคือผู้ใหญ่จากที่เคยเกื้อกูล ก็จะไม่ค่อยได้เกื้อกูลคุณ ผลงานที่คุณตั้งใจทำลงไปก็เหมือนไฟตกน้ำผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เห็นผลงาน เพราะดาวประจำตัวโคจรเดินหน้ามั่งพักมั่ง นำหน้าเลยสตาร์ ส่งผลให้คุณเกิดความไม่มั่นใจสับสน ในหนทางวิถีที่จะเป็นไปในเรื่องของอาชีพและการดำเนินชีวิต ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือน มรณะและวินาศนะคะ โคจรจากภพกระดุมพระเป็นจุลจักร หมายถึง สิ่งที่ ผ่านมา ต่างๆเกิด การจบจาก มีปัญหาเกี่ยวกับเพื่อนบริวาร รวมทั้งมีรายจ่ายแบบปุบปับฉับพลันมีภาระเรื่องรายจ่ายรายรับน้อยแต่หลังจากนี้ที่ดาวพระพฤหัสบดีโคจรยกย้ายในรอบ 12 ปีโยกแก่ลัคนาเป็นปักเกษตรในราศีมิถุนตั้งแต่ 13 พฤษภาคม 2518 และอยู่ไปถึง 1 ตุลาคม 2568 ส่งผลให้ชาวราศีเมษ มีเกณฑ์ ผู้ใหญ่จะกลับมาเกื้อกูลเห็นผลงานมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเกณฑ์ได้เงินก้อนและประสบความสำเร็จในรูทางวิถีในการงานเพราะดาวพฤหัสหมายถึงบุญญาคุณงามความดีที่คุณเคยทำหากคุณทำบุญทำความดีมากๆดาวพฤหัสตรงนี้จะแสดงผลในด้านที่ดีส่งผลให้ จะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลจากเพื่อนและบริวารการซื้อการขายการ ทำธุรกิจจะราบรื่นมากขึ้นหลังจากที่เจอปัญหามา1 ปีครึ่ง เพราะดาวราภะได้คู่โชคใหญ่เจอกับดาวพระเสาร์อีกส่งผลดี จากที่งานซบเซาจะมีเกณฑ์มีข่าวดี ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่พื้นดวงชะตาของคุณด้วยว่าดาวพฤหัสดวงนี้เข้มแข็งหรือเสื่อมกำลัง ถ้าเข้มแข็งก็จะมีจุดดีตามที่อาจารย์บอกแต่ถ้าเสื่อมกำลังก็จะมีความหมายมากมายหลากหลายกันไปก็หาโอกาสมาตรวจดวงส่วนตัวกับอาจารย์ได้เพื่อจะได้รู้ดาวพฤหัสของคุณว่าเข้มแข็งหรือเสื่อมนะคะ ส่งผลอย่างไร เพราะฉะนั้นราศีเมษมีเกณฑ์จะตั้งหลักตั้งตนได้ในวิถีอาชีพในบุญกิริยาที่ทำนะคะ